สวัสดีครับผมผมบิ๊กโฟตอนนะครับผมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่ร้านฮกหลียางยนต์จังหวัดสุพรรณบุรี ผมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่ร้านฮกหลียางยนต์จังหวัดสุพรรณบุรี บอกได้เลยครับว่าศูนย์นี้นะโอ้โหเขามีให้บริการทั้งยางแบตเบรกช่วงล่างโช้คอัพทุกอย่างโอ้โหเรียกว่าเขาครบวงจรจริงๆนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของโฟตอนเครื่องล้างทำความสะอาดระบบเชื้อเพลิงโฟตอนโอ้โหเรียกว่าเขานำเข้าจากออสเตรเลียนะเข้ามาบริการให้กับลูกค้าที่อยู่สุพรรณบุรีแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเขาบริการกันยังไงเป็นกันยังไงเราไปดูกันบ้างดีครับไป และที่นี่ครับเขาก็ให้บริการเปลี่ยนยางนะโอ้โหไม่ว่าปะยางเปลี่ยนยางเขาก็มีนะนี่นี่นี่อย่างปะยางนี่พี่เขากำลังปะอยู่เลยเนี่ยโอ้โหตัวนี้เป็นไงบ้างพี่ตัวยาง ในเรื่องของการปะยางเป็นไงบ้างพี่
ไม่ไหว
มันไม่ไหวแล้วเนาะอย่างนี้ควรเปลี่ยนไหมพี่
สมควรเปลี่ยน
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยังไง
และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับนี่นะเครื่องไม้เครื่องมือของโฟตอนเขานั่นเองเออเลยครับผมเรียกว่าสองเครื่องนี้นะนำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะครับผมโหบอกได้เลยครับว่าเขาอยู่ที่ฮกหลีแล้วนะเออแต่วันนี้ครับจุดเด่นของเรานะนี่ครับในตัวของเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของเรานะครับผมโอ้โหบอกได้เลยครับว่าชาวสุพรรณของเราก็มีเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกให้เรียกว่าให้ใช้กันแล้วนะเออเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกได้ทั้งระบบเลยนะครับผมแล้วก็ที่แน่นอนครับนี่เขามากับน้ำมันเบรก Fortron Super DOT สี่ Blue Plus ตัวนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าน้ำมันเบรกตัวนี้ครับจะเป็นน้ำมันเบรกสังเคราะห์แท้สีฟ้าเรียกว่าการให้ความทนความร้อนได้สูงถึงสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดองศาเลยทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงครับให้การดูดซับความชื้นที่ต่ำด้วยเพราะฉะนั้นครับบ้านเราอากาศบ้านเรามันช่างร้อนเหลือเกินแต่พอกลางคืนมันชื้นเนาะนะครับผมตัวนี้ครับน้ำมันเบรกตัวนี้มันจะเหมาะสมกับบ้านเราเลยจริงๆทำให้การเบรกที่ดีขึ้นครับนุ่มขึ้นหนึบขึ้นแน่นอนและที่สำคัญครับเปลี่ยนด้วยเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบแบบนี้นะมันจะไล่ออกมาทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งฟองอากาศเอยสิ่งสกปรกเอยที่อยู่ในระบบเบรกนะมันออกมาทั้งหมดเลยเออแล้วไม่ต้องไปเหยียบย้ำเหยียบย้ำให้เสียรถนะเออนี่นี่นี่เขาบอกเลยครับว่าที่ฮกหลีสุพรรณนะเขามีบริการแบบนี้แล้วนะและที่สำคัญครับนี่เลยกับเจ้าตัวทีเด็ดครับบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งเดียวนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเออเขามีให้บริการนะครับผมนี่ครับเครื่อง Injector Max Cleaner ตัวนี้เลยเออนี่เขาให้บริการได้ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นโอ้โหเรียกว่าได้ทั้งหมดเลยครับตัวนี้ครับที่แน่นอนเลยบอกได้เลยครับว่ามันคือเครื่องที่ช่วยในการทำความสะอาดระบบเชื้อเพลิงเออหรือว่าล้างทำความสะอาดพวกระบบหัวฉีดนั่นเองเออนะครับผมบอกได้เลยครับว่าเครื่องตัวนี้ครับมันทำให้อย่างรถที่มีเลขไมล์เริ่มสูง อาอาการสะดุดสะอึกของเครื่องยนต์เริ่มสตาร์ทติดยากเครื่องยนต์เริ่มเดินไม่เรียบอัตราเร่งมันลดนี่เขาต้องใช้เครื่องตัวนี้ครับพร้อมกับน้ำยานะนี่ครับอย่างตัวดีเซลจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเรียกว่าเติมเข้าไปครับแล้วก็ต่อเข้าไปที่รางหัวฉีดได้เลยครับผมตัวนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดระบบเชื้อเพลิงนะทำความสะอาดปลายหัวฉีดทำให้หัวฉีดฉีดจ่ายน้ำมันได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการเผาไหม้มันก็จะสมบูรณ์มากขึ้นทำให้อัตราเร่งเราดีขึ้นนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยครับว่าช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ด้วยเออนะครับผมและยังสาย ดี พี เอฟ นะเออนี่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 ต้องตัวนี้เลยครับผมเรียกว่าทำความสะอาดทำความสะอาดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยกลับมาฟิตเหมือนเดิมเรียกว่าการเผาไหม้ครับในเวลาที่มันมีการเผาไหม้ที่มันเริ่มสกปรกเริ่มไปอุดตันตัวนี้ครับจะสามารถช่วยได้เลยบอกได้เลยครับเครื่องตัวนี้นะใช้ได้ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะเขามีให้บริการเลยนะครับผมและใครนะครับผมที่อยากใช้เครื่องแบบนี้นะมาได้เลยนะที่จังหวัดสุพรรณนะกับฮกหลียางยนต์นะครับผมบอกได้เลยว่าเขาอยู่ที่สุพรรณนี่เองเออแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่าที่เนี่ยเขามีให้บริการอะไรกันอีกบ้าง บอกได้เลยว่าทีเด็ดเยอะๆทั้งนั้นเออตามไปดูครับผมไป และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านหนุ่มหล่อนะสวัสดีครับพี่นนท์ครับสวัสดีคัรับพี่นนท์ฮกหลียางยนต์สุพรรณให้บริการอะไรบ้างครับพี่
สวัสดีคร บผม จริงๆหลักๆที่ร้านเนี่ยเราเมื่อก่อนเราบริการยางรถยนต์
อืม
ใช่แล้วเราก็เริ่มขยับขยายมาทำเป็นพวก service ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อ่าพวกช่วงล่าง
ครับผม
แล้วก็ตั้งศูนย์
อ่า
ใช่เราได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เราครบวงจร
อ๋อพูดง่ายๆเลยว่าที่ฮกหลีเนี่ยเขามีบริการแบบครบวงจรเลยนะแล้วผมแอบเห็นมานี่มีเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยจากออสเตรเลียเออของโฟตอนนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเครื่องตัวนี้ด้วยเป็นเครื่องทำความสะอาดระบบเชื้อเพลิงนี่ของโฟตอนเหมือนกันนะครับผมนำเข้าจากออสเตรเลียมาเลย
กับ ใช่
มันเป็นยังไงบ้างครับพี่นนท์ในเครื่องพวกนี้มันตอบโจทย์กับรถลูกค้าที่เป็นสายยุโรปเนาะต้องบอกเลยว่าที่นี่ผมเห็นสายยุโรปเยอะนะเออมันตอบโจทย์ไงครับพี่นนท์
ใช่ อ่าคือปกติอะหัวฉีดของพวกเราเนี่ยเกี่ยวกับรถยุโรปเนี่ยคือมันต้องมีการถอด
อืม
เพื่อที่จะต้องเอาไปทำความสะอาดหัวฉีดหรือล้างหัวฉีดอะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่อันเนี้ยมันเป็นการป้องกัน
ครับผม
เพื่อไม่ให้หัวฉีดของรถลูกค้าเนี่ยเกิดการอุดตัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเลยต้องรู้ว่าเอ้ยเราต้องถึงเวลา service maintenance ตรงไหนทุกสี่หมื่นโลห้าหมื่นโลเราต้องมีการทำความสะอาดเพื่อเราลดค่าใช้จ่ายในการที่หัวฉีดจะเสียหาย
ครับ อ่า เอาพอโทษหัวฉีดเสียหายทีนึงเนี่ยหัวนึงเนี่ย
หลายหมื่น
เอาเรื่องแน่นอนแต่ถ้ามา
ใช่
service ตรงนี้ก็เบาๆ save cost ไปได้เลย
เบาๆ save cost ไปได้เยอะเลย
และที่สำคัญครับพอ service ไปเสร็จปุ๊บทำให้รถเราวิ่งได้ดีขึ้นด้วยอัตราการเร่งดี
ใช่ ถูกต้อง
ประหยัดน้ำมันเออ
ใช่
ใช่ไหมครับสำหรับเครื่องตัวนี้เออดีดีดีงั้นผมเห็นทีเด็ดอีกตัวหนึ่งที่พี่นนท์เขามีบอกได้เลยว่าที่ฮกหลีเครื่องตั้งศูนย์เอ
ใช่
อมันเป็นยังไงพี่นนท์
อ่าเครื่องศูนย์เนี่ยตัวเนี้ยเป็นของรัสเซีย
อ่า
อ่าเป็นของรัสเซียยี่ห้อ Techno Vector
ครับผม
ซึ่งมันเป็นตัวอัปเดตล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่
อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งเครื่องตัวเนี้ยสามารถบอกถึงว่ารถเนี่ยหลังจากตั้งเสร็จปุ๊บค่าต่างๆของรถเนี่ย ด้านหลังด้านหน้าหรือมุมเอียงต่างๆ มีการเคยโดนชนมาหรือเปล่า
ครับผม อ๋อ
เราสามารถเช็คได้จาก ข้อมูลหลังจากที่เราตั้งเสร็จ
อ๋อ
แล้วความละเอียดเนี่ยค่อนข้างละเอียดมาก
อ๋อฮะอ๋อฮะ
และสเปครถค่อนข้างให้มาครบถ้วน
อืมถ้าพูดง่ายๆว่าอย่างที่ผมเคยไปตั้งศูนย์แบบอู่ทั่วไป ก็ขึ้นไปตั้งศูนย์ปุ๊บเขาก็แค่ขันปั๊บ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 แต่ตัวนี้คือมันสามารถ
ที่จะความละเอียดของเครื่องอ่ะมันมันละเอียดกว่า
ครับผม
แล้วเรามันทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
อ๋อ มันก็จะตั้งค่าได้แม่นยำมากขึ้น
แม่นยำมากขึ้นนะ
ไม่ต้องว่าออกไปกลับมาตั้งใหม่อีกแล้วผมไม่ต้องขนาดนั้นเลยอันนี้คือปล่อยพวงมาลัยนิ่งกิ๊บในทางสุพรรณนี่นิ่งอย่างนี้นะนิ่งพี่นนท์แบบสบายเออครับผมกับเครื่องตั้งศูนย์นะบอกได้เลยนะว่าใครที่อยู่สุพรรณบุรีอยากจะตั้งศูนย์เป๊ะๆแบบนี้แวะมาที่เขานะเออพี่นนท์ครับที่นี่ฮกหลีตั้งอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ นะ อ่าอยู่เส้นถนนเรียงแก้วก็คือเป็นเส้นเส้นหลักของสุพรรณนั่นแหละอ่าเดี๋ยวก็คือเราอยู่เส้นเดียวกับหอนาฬิกาสุพรรณบุรี
อ่าฮะ อ่าวิ่งตรงเข้ามาได้เลย
อ่าฮะ วิ่งตรงเข้ามาได้เลย
เห็นด้านหน้าเห็นด้านหน้าก่อนจะมีป้ายร้านอยู่
ใช่
ใหญ่ๆเลยมียางมีโยโกฮาม่านู่นนี่นั่นเปิดปั๊บเข้าไปสอบถามบริการได้เลยจะเปลี่ยนยางจะเปลี่ยนโช้คอัพจะดูแลน้ำมันเอ้ยจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเบรกดูแลระบบเบรกดูแลระบบช่วงล่างมาที่นี่ได้เลยบอกได้เลยครับว่าฮกหลียางยนต์สุพรรณบุรีเขาจัดให้เต็มนะเออยังไงฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับพี่นนท์ครับขอบคุณครับ
ตรง ใช่ ครับ ได้ขอบคุณมากครับผมครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมโอ้โหเรียกว่ากับที่ฮกหลียางยนต์สุพรรณบุรีนะบอกเลยนะว่าที่นี่นะเขามีให้บริการเยอะแยะมากมายจริงๆใครที่อยู่โซนสุพรรณแบบนี้นะครับอยากจะเข้ามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คอัพดูแลระบบเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเรียกว่าให้เข้ามาที่นี่ได้เลยครับกับฮกหลียางยนต์นะนะครับผมแล้วใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กไว้ด้วยนะครับว่าโฟตอนต่อไปเราจะไปชี้เป้าที่ไหนร้านเด็ดร้านดังที่ไหนอยู่จังหวัดไหนติดตามกันไว้ด้วยครับผมแล้วเจอกันครับผม bye